สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมาอัปเดตเกี่ยวกับเอกสารในการยื่นวีซ่าไปจีนนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะไปมาแบบไวๆไปไวๆนะคะ ก็คือ คราวที่แล้วนะคะที่เราแนะนำในการ ใช้เอกสารอะไรบ้างที่เข้าประเทศจีนในการทำวีซ่าไปท่องเที่ยวนะคะ ก็คือถ้ากรณีที่เราไม่ได้พักอยู่ที่โรงแรมล่ะ เราไปที่บ้านเพื่อนหรือว่าที่บ้านญาติต้องทำยังไง ก็ต้องมีหนังสือเชิญนะคะ ตอนนี้ก็คือเราอนุโลมให้ก็คือต้องมีหนังสือเชิญจากเพื่อน ที่อยู่จีน ในหนังสือเชิญจะต้องระบุอะไรมั่งก็คือ1จะต้องมีชื่อนามสกุล แล้วก็จะเป็น เลขหนังสือเดินทางของผู้ถูกเชิญนะคะ แล้วก็วันเวลาที่จะต้องเดินทางไปจีน เหตุผลที่จะต้องไปจีนไปทำอะไร แล้วไปแล้วไปอยู่ที่จีนประมาณกี่วัน ค่าใช้จ่าย อันนี้สำคัญมาก ค่าใช้จ่ายใครเป็นคนออกในส่วนนี้ ส่วนใหญ่เขาก็จะเขียนว่าเป็นผู้ถูกเชิญนะคะ ก็คือแขกอ่ะเป็นคนจ่ายเอง อันที่3ก็คือข้อมูลของคนที่อยู่ที่จีนก็คือเพื่อน จะต้องมีชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรติดต่อได้ เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนของคนจีน ให้เขาเขียนแล้วก็ลงชื่อลงวันที่ด้วยนะคะ เอกสารตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวจริงค่ะ ก็คือเราสามารถให้เพื่อน สแกนแล้วก็ส่งมาให้เราได้เลยนะคะ ส่วนวีซ่าประเภทอื่นนะคะ จะต้องใช้อะไรบ้างแนะนำให้ส่งอีเมลไปสอบถามเจ้าหน้าที่นะคะ ใครไม่รู้ว่าวีซ่าประเภทไหนอะไรเนี่ยก็ให้พูดเหตุผลไปว่าเราจะไปทำอะไร มันเป็นวีซ่าประเภทไหนคะ เอกสารที่ต้องใช้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทั้งรายการที่อยู่ในหนังสือเชิญ เราจะเอาไว้ข้างล่างคลิป อีเมล ลิงก์ในการกรอกแบบฟอร์มออนไลน์ แล้วก็ลิงก์ในการจองคิวเข้ามายื่นวีซ่านะคะ เราจะเอาไว้ให้ข้างล่าง ค่าธรรมเนียมในการยื่นวีซ่าประเภท ทุกประเภท ในการยื่นนี่ก็คือ ยื่นปกติ 4 วันทำการ 1,000 บาท ยื่นแบบด่วนก็คือ ร่นเข้ามาแค่ 1 วันก็คือ 3 วันทำการ ก็คือสมมุติว่าเรายื่นวันจันทร์เราจะได้วันพุธ ถ้าปกติเรายื่นวันจันทร์เราจะได้วันพฤหัสนะคะ สุดท้ายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการยื่นวีซ่าเข้าประเทศจีนนะคะ สวัสดีค่ะ